ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถเหมือนเดิมครับไอ้หน้าหีเข้ากล้องดิเพื่อน
ไม่ได้สัก
คุย เออกูว่าเขาคงไม่อยากดูหน้ากูแล้วว่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูรถกันเลยไป
จานนี่มัน
มาเรามาอยู่ที่รถกันเลยเดี๋ยวดูรอบๆก่อน เจ็ดเค รถเฮียอะไรโคตรกากเลย
แม่ หนีเมียครับ
กู กูปั่นจักรยานยังแซงได้อะ ไหนชิ้นแรกมึงอยากเริ่มจากชิ้นไหนเอาข้างหน้าก่อนแล้วกันง่ายๆดิ
ชุดหน้า
ก็ชุดหน้า
อันนี้นากูเฮีย
อ่ะมา
อันนี้เป็นสายสวิตช์ก็
เออ
ประมาณแปดร้อยมั้ง
แปดร้อยบาท
เออแปดร้อยบาทแปดร้อยกี่มั้ง
แปดร้อยรูปี
เออแล้วลูกรี
แล้วก็มีที่อะไรอีกเพื่อน
นี่ก็จานเฮียร้อนไอ้สัตว์ จานนี้ก็ประมาณสัก เก้าร้อยอ่ะเก้าร้อย
จานเฮียอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
โอ้โห
กูดูก่อนกูดูก่อน
กูว่าจานจีนแดงแน่เลย
เออกูว่าอย่างนั้นแหละ น่าจะสวิตช์เหมือนกัน
สวิตสวิตที่เปิดปิดนะ
อันนั้นอันนั้นสวิตช์ไฟเพื่อนสวิตช์ไฟ
เปิดปิดอะ แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็แกน แกนนี้มาเป็นคู่ห้าร้อย
คู่ไหนหน้าหลังเหรอ
เออหน้าหลังห้าร้อย
ไปไปไปดูหลังก่อนไปดูหลังก่อน กูจะถ่ายเวียนหัวเปล่าเนี่ย
ฝนก็เพิ่งตก
เออเดี๋ยวกูค่อยๆไปไปไปต่อไปต่อ
เอาตรงไหนอ่ะ
ไปชุดหน้าล้ออะไรยังไม่เสร็จเลย
ล้อนี่เป็นซูเปอร์แดกซูเปอร์แดก
ซุปเปอร์แดกเหรอ
ประมาณพันสามมั้งตอนซื้อมาพันสาม
คู่หนึ่ง
ใช่ใช่
รวมสี่อะ
รวมซี่เอ้ยรวมรวมซี่ซี่ก็คู่ละเท่าไหร่วะร้อยยี่สิบ
รวมไม่รวมค่าขึ้น
มาขึ้นอีกสามร้อยอ่ะ
แล้วก็มีอะไรครับพี่ ครับลูกพี่
ก็มีกูไง มีกูใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีเธออยู่ข้างๆแล้วนะ
อ่าอกหักวันนี้เลยครับ
ก็มีอะไรวะ
แล้วก็มีนี่คาร์บอนคาร์บอน
เอ๊คาร์บอน
คาร์บอนหุ้มคาร์บอนหุ้ม อันนี้พันสี่พันสี่คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
เยส พันสี่ ไหนไหนไหนดูฝั่งนู้น เหี้ยกูกลัวเขาเวียนหัววะ นี่นะครับคู่หนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกัน เก้าร้อยเก้าร้อยลอกไปแล้วตากแดดไปหน่อยลูกพ่อ
นี้
เก้าร้อยบาท น็อตนี้ต้องเก็บหน่อยนะ อันนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอาไหนมึงบอกเก็บแล้วมึงเอามาใส่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน
เอาอีก
นี่ที่ห้อยถุงแกงแม่เอง
เยส
นี่ที่ห้อยถุงแกงแม่
รถซื้อแกง
แล้วก็น็อต
ไหนไหนมึงไล่มึงไล่น็อตเลยเพื่อน
นี่ น็อตชุดแข้งนี่ไล่ทีละตัวก็ประมาณ แปดร้อยมั้งแปดร้อยอันนี้ก็ร้อยยี่สิบ
ก็ทั้งเครื่องแปดร้อยแค่ตัวเล็ก
ใช่ ใช่ตัวเล็กแล้วก็อันนี้ก็ร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ อุดน้ำมันเครื่องร้อยยี่สิบ
รวมรวมรวมน็อตก็ประมาณสามพันได้มั้ง สองสองพันกว่าบาท
โอเค
น็อตนะ
มีอะไรอีก
นี่ก็ต้องจุกจิกหน่อยจุกจิกนี่ จุกลม กูใส่มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แปดสิบบาท
เจ็ดเค
ของคู่หนึ่ง
กูละแปดสิบ
เราต้องมาแบบพระเอกอะพระเอกอะหล่อวะ หล่อ
โคตรหล่อหล่อเท่ให้คุยอ่ะ
หล่อหล่อเอ้ย
แล้วก็มีโช้ค
โชค แก๊สซี
เท่าไหร่ครับอันนี้
สามพันหกมั้งตอนนี้ซื้อซื้อมาสามพันหกแต่ตอนตอนนี้น่าประมาณเกือบสี่พันละ ราคาขึ้น
ก็รู้ๆอยู่ใครทำให้ราคามันขึ้นนะ
ไม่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 ใช่กูแน่นอนอ่ะไม่ใช่กูแน่นอน
<laughs>
กูก็เสียเงินเหมือนกัน นี่กูบอกให้นะโช้คนี่เงินกู้เลยนะกูบอกให้นะ
เอเค
นี่แล้วก็ท่อนี่ท่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูโช้คฝั่งข้างนี้ก่อน นี่
นี่น็อตได้นะ
แก๊สซี่ไหนน็อตไหน
แหกตาดิ
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเชี้ไหนมันก็มีตั้งหลายตัว
นี่น็อตนี่ไงโอ้โห
อ๋อน็อตน็อต
ตายแล้วชีวิตมึงเนี่ย เห็นอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
<laughs> แล้วก็
นี่ท่อท่อ
อันนี้
ท่อนี้สามพัน สามพัน
ท่อท่ออันนี้
เฮงสุพรรณ
เฮงสุพรรณ
บุรี
เป็นไงเอ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยฟังเสียงดีกว่าแล้วก็มีเออแล้วก็มีพวกชุดน็อตแล้วก็มีอะไรอีก้
ได
บอกไปทะเบียนไหม
เฮ้ยใจเย็นไอ้สอง แล้วก็เครื่องนี่ทำมาประมาณ
ไหนไหนไหนมึงไปใกล้ๆรถสิ ทำทำมาเท่าไหร่ครับ
ทำมาหมื่นกว่าบาทครับ
เจ็ดกูขอแบบหล่อๆแบบแบบรีวิวแบบหล่อๆอ่ะ
เป็นไง
อ่ะแล้วมึงมึงพูดมาเลยเพื่อนว่าเครื่องมีทำอะไรบ้าง
นี่เพื่อน น็อตเครื่องเนี่ย ทำเครื่องมาหมื่นกว่าบาทเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้เหี้ย
ไหน เย็ด ไอ้เหี้ยโดนกล้อง
แล้วก็นี่ลิ้นซีบีนะ
เอ็ดลินสิ
เฮ้ยเฮียไม่เห็นนะ ไม่ต้องดูหรอกเพื่อนผู้ชมไม่ต้องดูหรอกรู้ว่าลิ้นซีบีก็พอละ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ลงลิ้นนะ
ไม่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 ใช่มึงนะ นี่ต้องดู
ไอ้เจ้าของรถแม่งจังไรชอบลงลิ้น
ดูภายในดูภายใน
ไหนไหนไหนมีอะไร
นี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว อันนี้มัน
เอ็ด
เอ พี ไอ Standalone อันนี้ไอ้เหี้ย
แล้วกล่องเฮียอะไรของมึงเยอะแยะอันอันนี้คือกล่องอะไรวะหรือมันมาพ่วงกัน
อันนี้กล่องแปลงไง เนี่ยแปลงใส่นู่นใส่นี่นะนะ
เออ
แปลงแล้วใส่ เอ พี ไอ ว่าอันนี้มันเป็น เอส ห้า มันต้องแปลงใส่ เอส สี่ อ่ะ
แล้วก็ฝาถังฝาถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูฝาถังดิ
เดี๋ยวไปที่ ฝาถังนี่แปดสิบบาทลาซาด้าเนี่ย
เอ๊ะหุ้มคาร์บอนปะเนี่ย
คาร์บอนปลอมมั้งนี่เกีย คาร์บอนปลอมแปดสิบบาท แล้วน็อตจุกจิกอะ
แล้วก็มีอะไรบอก
เบาะ เหล็กนี่ ซื้อมากูไม่รู้ว่ากูโดนโกงหรือเปล่าแต่ราคาแม่ง สองพันมั้ง
สองพันเลยอะ
เออ ซื้อมาช่วงแรกๆอ่ะรถแรกตั้งแต่รถออกอ่ะสองพันอ่ะ
ก็อะไรตุ้ม
แม่งโคตรแพง
ตุ้มปลายแฮนด์
นี่ก็ ร้อยแปดสิบบาท
คู่หนึ่ง
ใช่ตอนแรก
ไหนลองฟังเสียงท่อหน่อยสิครับ
แอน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  ไงครับท่านผู้ชมพอแล้ว
เดี๋ยวกูจะแจ้งตำรวจมาจับมึงด้วยเลยให้กูรีวิวเสร็จก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน
นี่ครับรถผมรถแรงมันไม่ต้องใช้ไดฮะ
ไหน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 
รถแรงไม่จำเป็นต้องใช้ไดครับ เพราะว่าไดกูพังนั่นเองครับ นี่ดังมา
เจ็ดเค
ไปฮะเดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง พอเพื่อน โอเค very good <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย
พอละไป
เพื่อ
ตอนนี้ก็น่าจะตำรวจน่าจะใกล้มาแล้วล่ะนะ
อยู่ ไม่เป็นไรกูหลังจากที่กูรีวิวรถมึงเสร็จกูจะแจ้งตำรวจจับมึงเนี่ยเพื่อน
เอากูไปแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย
งั้นก็วันนี้ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาก่อน
บ๊ายบาย
ปิ้วปิ้ว